ล่าสุดครับเมื่อคืนนี้ทางด้านของเทรนต์อลอนโซนำทัพเรอัลมาดริดนะครับไว้อาลัยโชต้าหน้าแอนฟิลด์นะครับ ทางด้านของคณะผู้บริหารแล้วก็ผู้ฝึกสอนของเรอัลมาดริดเนาะนำโดยชาบีอลอนโซแล้วก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับ ได้เดินทางไปวางพวงหรีดเพื่อแสดงความเคารพต่อเดียโกโจต้าอดีตดาวเตะลิเวอร์พูลผู้ล่วงลับนะครับที่บริเวณอนุสรณ์สถานด้านนอกสนามแอนฟิลด์ครับ เรอัลมาดริดครับเดินทางมาถึงเมืองลิเวอร์พูลเพื่อทำศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพบกับลิเวอร์พูลในวันอังคารที่สี่พฤศจิกายนก็คือคืนนี้เวลาตีสามนะครับ แล้วตัวแทนของสโมสรนะครับก็ได้แสดงความเคารพต่อการจากไปของเดียโกโจต้าอดีตแนวรุกคนสำคัญของหงส์แดงลิเวอร์พูลที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา คณะผู้แทนจากเรอัลมาดริดนะครับที่ประกอบไปด้วยเอมิลิโอ บูตราเกนโยครับผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสโมสรนะครับชาบีโรโซเฮชโคแล้วก็สองผู้เล่นอย่างเทรนต์อาร์โนแล้วก็ดีนเฮาเซนร่วมกันวางพวงหรีดณอนุสรณ์สถานด้านนอกสนามแอนฟิลด์นะครับตามภาพเลยนะฮะ ก็ถือว่าบรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบสงบนะขณะที่เทรนต์อาร์โนครับอดีตนักเตะลิเวอร์พูลที่เคยร่วมเล่นกับเดียโกโจต้ามาก่อนอยู่หลายปีครับก็ได้เขียนจดหมายด้วยลายมือตัวเองพร้อมวางบนพวงหรีดนะครับโดยมีเนื้อหาข้อความแสดงถึงความผูกพันและก็มิตรภาพอันแน่นแฟ้นต่อเพื่อนรักผู้จากไปนะด้านของเทรนต์อาร์โนเขียนว่า เพื่อนรักของฉันเดียโก้พวกเราคิดถึงนายมากๆแต่ก็ยังรักนายเสมอฉันยิ้มทุกครั้งที่คิดถึงนาย และจะจดจำช่วงเวลาดีๆที่เรามีร่วมกันไว้ไปตลอด คิดถึงนายมากๆเพื่อนทุกๆวันข้อความดังกล่าวลงท้ายด้วยคำว่ารักนะเทรนต์แล้วก็ครอบครัวพร้อมสัญลักษณ์ที่มีความหมายต่อสโมสรลิเวอร์พูลคือหมายเลขเสื้อยี่สิบของโจต้าและคำว่า you will never walk alone นะครับก็ถือว่าได้แสดงความไว้อาลัย ต่ออดีตเพื่อนรักนะครับอย่างเดียโกโจต้าเนาะทั้ง ชาบิโรโซเทรนอาโนดีนาเซนแล้วก็คณะผู้บริหารนะครับก็ไปยืนไว้อาลัยให้นะไปยืนสงบนิ่ง แล้วก็มีแฟนๆถ่ายรูปถ่ายคลิปนะครับถ่ายวิดีโอตอนที่ไปวางพวงหรีดนะครับแสดงความไว้อาลัยของเทรนอาโนนะครับที่ ได้มาหาเพื่อนแล้วก็มี เครื่องเล่นมีจอยเกมนะครับที่เป็นสัญลักษณ์ท่าดีใจของโจต้าเนาะ ใช่ก็มีจอยเกมที่ทางด้านของเทรนเนี่ยเอามาวางไว้ให้นะครับสีแดงแล้วก็มีลายลักษณ์อักษรอะไรต่างๆเขาเขียนไว้บนจอยเกมนะเครื่องเล่นเกมนะฮะเนี่ย ก็เป็นภาพตามนี้เลย ก็อยู่ในช่วงหนึ่งนะครับที่ เราต่างโศกเศร้านะครับกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับเดียโกโจต้านะครับ นะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ร่วมกันไว้อาลัยนะฮะ ไปต่อกันเลยครับข่าวสารของวินิซิอุสจูเนียร์กับอลอนโซครับอลอนโซย้ำอีกครั้งว่าประเด็นวินิซิอุสจูเนียร์นะมันจบไปแล้วนะครับ การให้สัมภาษณ์ครั้งล่าสุดของชาบีอลอนโซนะครับเน้นย้ำอีกครั้งว่าปัญหาระหว่างเขากับวินิซิอุสเนี่ยจบลงไปแล้วพร้อมคาดหวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกในอนาคตนะครับ ชาบี อลอนโซครับกุนซือของมาดริดยืนยันว่าเรื่องดราม่าระหว่างเขากับวินิซิอุสเนี่ยมันจบไปละแต่ฉะนั้นอลอนโซเองครับไม่ได้บอกว่าวินิซิอุสเนี่ยขอโทษเขาเป็นการส่วนตัวหรือเปล่าแม้ตัวนักเตะจะกล่าวขอโทษต่อทีมสตาฟแล้วก็เพื่อนร่วมทีมแล้วก็ตามจากการเปิดเผยกับเดียริโออาร์เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาอลอนโซก็ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้อีกครั้งบอกว่า สำหรับผมแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องได้พูดคุยกันนะแล้วเราก็คุยกันในวันพุธและทุกอย่างก็จบลงไปแล้วเรื่องแบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้แต่เราไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้นอีกตอนนี้ทุกอย่างจบลงไปแล้วอลอนโซครับเปลี่ยนแผนก่อนหน้านี้ครับที่จะมาเยือนลิเวอร์พูลเนาะด้วยการฝึกซ้อม session สุดท้ายที่มาดริดแทนที่จะเป็นการลงสนามที่แอนฟิลด์เมื่อถูกถามว่าการปรับเปลี่ยนที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะต้องการหลีกเลี่ยงการรั่วไหลของแท็กติกของพวกเขาหรือไม่อลอนโซก็บอกว่า เออมันไม่ใช่เพราะความสงสัยหรือแผนการร้ายใดๆเลยทั้งสิ้นไม่มีอะไรทั้งนั้นเพียงแต่เราทุกคนควบคุมเกมได้มากกว่าที่บรอเบเบบาสที่นี่เราให้เบาะแสแก่คู่แข่งและผมไม่คิดว่านั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เรอัลมาดริดครับคว้าชัยชนะตลอดสามเกมแรกบนเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับแม้ว่าจะเอาชนะมักเซแล้วก็ยูเวนตุสแบบเฉียดๆก็ตามเมื่อถูกถามว่าทีมของเขาจะสามารถ บุกมากดดันคู่แข่งได้มากกว่านี้หรือไม่อลอนโซก็บอกว่า คุณต้องจำไว้เสมอกับเกมยูเวนตุสนั้นสูสีมากเมื่อคุณมีโอกาสและมองเห็นจุดอ่อนคุณก็สามารถทำประตูได้ยิ่งไปกว่านั้นด้วยรูปแบบการเล่นแบบนี้ทีมที่แข็งแกร่งกว่ามักจะทำประตูได้มากกว่าในช่วงต้นเกมพวกเขาจะไต่อันดับสูงขึ้นในตารางคะแนน เรากำลังเรียนรู้หากเรามีโอกาสทำประตูเราต้องคว้ามันไว้จากนั้นในรอบน็อกเอาท์เนี่ยก็จะเป็นรอบน็อกเอาท์หากคุณจบอันดับเก้าสิ่งต่างๆจะเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของชาบี อลอนโซนะย้ำว่าประเด็นของเขากับวินิซิอุสมันจบไปละ ให้โฟกัสเกมต่อไป และไม่อยากให้ประเด็นแบบนี้มันเกิดขึ้นมาอีกนะครับ อย่าให้มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาอีกเพราะว่ามันจะทำให้สถานการณ์อะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหผมว่าน่าจะไม่ดีเลยนะฮะถ้าวินิซิอุสจูเนียร์ยังแสดงพฤติกรรมแบบนี้อยู่นะฮะ ก็ถือว่าต้องมีความเป็นมืออาชีพมากกว่านี้ นะฮะก็ต้องรอดูครับว่าจะมีประเด็นอะไรเกิดขึ้นอีกนะสำหรับนักเตะอย่างวินิซิอุสจูเนียร์นะครับ ดีนเฮาเซนครับกองหลังตัวใหม่ของมาดริดเนี่ยเผยว่าปรับตัวได้ดีเลยกับทางชุดขาวดีนเฮาเซนครับปรับตัวเข้ากับเรอัลมาดริดได้อย่างรวดเร็วจนทำผลงานยอดเยี่ยมให้กับชุดขาวของชาบี อลอนโซนะครับ กองหลังวัย ยี่สิบ ปีอย่างเฮาเซนเนี่ยเปิดเผยว่าเขากำลังปรับตัวเข้ากับชีวิตที่เรอัลมาดริดได้เป็นอย่างดีหลังสร้างความประทับใจกับทีมชุดขาวนับตั้งแต่ย้ายมาจากบอร์นมัธในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาตามการเปิดเผยกับเดียริโออาร์สนะครับเฮาเซนบอกว่า อ๋อมันคือความฝันที่เป็นจริงผมอยากเล่นให้กับทีมที่ดีที่สุดในโลกผมคิดว่าผมเข้าใกล้กับวิสัยทัศน์ของชาบี อลอนโซและแผนการเล่นของสโมสรเป็นอย่างดีผมมีความสุขมากที่ได้อยู่ที่นี่ สภาพจิตใจผมดีมากผมมีความสุขมากมันคือความฝันของผมและผมหวังว่าจะนำความสุขมาสู่แฟนๆมาดริดได้มากมาย ผมคิดว่ามันเก่งเรื่องของการเลี้ยงบอลนะพยายามช่วยทีมเท่าที่ผมจะทำได้ชาบี้ขอให้ผมทำแบบนั้นเหมือนกันและแน่นอนว่ามากกว่านั้นด้วยผมมีความสุขนะที่เขาพูดแบบนั้น เฮาเซนเนี่ยเติบโตมาจากฐานะแฟนบอลเรอัลมาดริดเขาเริ่มต้นเล่นฟุตบอลกับอะคาเดมี่ของสโมสรบ้านเกิดอย่างมาลากา และแม้ว่าจะได้รับข้อเสนอจากทีมชุดขาวแต่เขาตัดสินใจย้ายไปยูเวนตุสและมาเล่นกับโรม่าด้วยสัญญายืมตัวหลังจากนั้นก่อนจะมุ่งหน้าไปสู่พรีเมียร์ลีกเซ็นสัญญากับบอร์นมัธจนกระทั่งมาดริดเนี่ยดึงตัวเข้าสังกัดในซัมเมอร์ที่ผ่านมา เอาที่อิตาลีเนี่ยผมไปเรียนรู้วิธีการเล่นเกมรับให้ดีขึ้นและได้เรียนรู้อะไรมากมาย ผมรู้สึกขอบคุณยูเวนตุสแล้วก็โรม่ามากพวกเขาตัดสินใจปล่อยผมไป แต่ผมยังรู้สึกขอบคุณมากและผมมีช่วงเวลาที่ดีมากที่นั่น ในส่วนของ อาร์เน่สล็อตนะครับมีโอกาสได้พูดถึงเทรนต์นะครับ สล็อตนะครับก็สัญญานะต้อนรับเทรนต์เนี่ยอย่างดีเลยในการกลับมาที่ถิ่นแอนฟิลด์นะครับ ฉะนั้นของพี่โหน่งอาร์เน่สล็อตนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเปิดใจถึงการกลับมาเยือนถิ่นแอนฟิลด์อีกครั้งครั้งแรกเลยแหละของเทรนต์อาร์โนนะครับอดีตแบ็กของลิเวอร์พูลนะครับที่ย้ายไปอยู่กับมาดริดในซัมเมอร์สล็อตกล่าวถึงเทรนต์อาร์โนครับที่เตรียมทำนำทัพเรอัลมาดริดเนี่ยกลับมาเผชิญหน้ากับต้นสังกัดเก่าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคืนนี้นะครับสล็อตก็บอกว่า สิ่งที่ผมบอกได้คือการต้อนรับที่เขาจะได้รับจากตัวผมเองผมมีความทรงจำที่ดีเกี่ยวกับเขาในฐานะนักเตะแล้วก็นัก นักฟุตบอลของลิเวอร์พูลคนหนึ่งแล้วก็ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งผมมีความทรงจำในการทำงานกับเขาซึ่งมีแต่เรื่องราวที่เป็นบวกความทรงจำจากการที่ได้ดูเขาเล่นขณะที่ผมนั่งอยู่หน้าจอทีวีก็มีเรื่องราวที่มันเป็นบวกเช่นกันผมจำช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่มากมายที่เขาทำในสีเสื้อลิเวอร์พูลได้ เมื่อถูกถามถึงปฏิกิริยาของแฟนบอลสล็อตยอมรับว่ายังไม่สามารถคาดเดาได้แต่ยืนยันความรู้สึกส่วนตัวอย่างชัดเจนสล็อตบอกว่า เขาจะได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นจากผมแน่นอนรอดูกันว่าเขาจะได้ลงสนามหรือไม่และแฟนๆจะมีปฏิกิริยาอย่างนั้นหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบ แต่เขาย่อมได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากผมนั่นคือเรื่องที่แน่นอน สำหรับดาวเตะวัยยี่สิบเจ็ดปีอย่างเทรนต์นะครับไม่ได้ลงสนามให้กับมาดริดมาตั้งแต่เกมพบกับโอลิมปิกมาร์เซย์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันที่สิบหกกันยายนหลังจากได้รับบาดเจ็บแฮมสตริงก่อนกลับมามีชื่อเป็นสำรองไม่ได้ลงสนามในเกมเอลกลาซิโกต่อด้วยนัดล่าสุดกับบาเลนเซียนะครับ สล็อตก็บอกว่าสัญญาต้อนรับเทรนต์คืนถิ่นแอนฟิลด์อย่างดีเยี่ยมแน่นอนนะครับอ่ะก็รอดูแล้วกันนะฮะว่าจะประมาณไหน